สบายดีเนาะทุกคนเนาะเมื่อนี้ก็ยินดีตอนรับเข้าสู่ซองอนัดรีวิวเนาะและืันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับสเปคข่าวของฮอร์เนาะเเนาะที่มีสอเสียงขางหน้าจอที่มีความทนทานเนาะและสำหรับของแถมขข่าวเนาะที่ว่ามีอยู่ในกล่องของ X9A กักอสิมีประมาณนี้เนาะจะเป็นเคสใสเนาะและหูบทรงกล่องจะเป็นหูบมุนเนาะ และก็มีหัวสากให้พร้อมจะเป็นหัวสากเฉพาะพอของหอนอเอกนาะตัวนี้และจะมีสายสากที่เป็นไทซีเนาะตัวนี้จะยาวประมาณอา่าสเมตรได้เนาะและจะมีเอกร์เป็นสีสมที่เฮาสามารถสังเกตเห็นได้เนาะและของแถมเข่าวๆก็สีมีปมั้มมานน่เราสำหรับ h อนอเอกนาะและสำหรับสเปิครเข่าๆข,าของตัวเครื่องนี้เนาะ ตัวเครื่องนี้เนาะจะให้แรมมาอยู่8 g ิกมาพร้อมกับแรมเทอร์โบและความจำเมนจะให้มาอยู่256 g ิและสำหรับกล้องของ Honor a A ก็สิให้ความละเอียดมาอยู่64ล้านพิกเซลเนาะและสำหรับกล่องเนี่ยเมนจะให้ความละเอียดมาอยู่16ล้านพิกเซลเนาะรายละ,ละเอียดต่างๆเนาะถ้าว่าลูกค้าสนใจสามารถทักเข้ามาหาเราได้เด้อ